ไหนกินผักให้ดูหน่อยดิ ไหนลองกินผักกาดให้ดูหน่อยดิ อ้าว กินผักอร่อยไหม <laughs> อ๋อ กินผักอร่อยไหมคะ อ้าว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ ไม่อร่อยเหรอ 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 เขาไม่จับดิ ไม่จับ ดูเฉยๆ อัดคลิปวิดีโออยู่ อัดคลิปวิดีโออยู่ ไม่จับ ฮะ เฮ้ย มันชอบจับอย่างนี้ล่ะ นี่ บายบาย บายบายก่อน ฮะ บายบายนี่ บายบาย ฮ่า ฮ่า จ้า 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 โอ้ จ้า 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 โอ้ ทุจ้า ทุจ้า เอาปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ โอ้โห น่ารักจังเลย เอาปรบมือหน่อยค่ะ เย้ ปรบมือให้ใครอะ ปรบมือให้ใคร โอ้ ปรบมือให้ออก้าเหรอ โอ้ เจ้า เจ้า โอ้ หาวอีกแล้ว หาวอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห